จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครเรื่องคุณชายที่ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยก่อนฉายก็เป็นที่สนใจอย่างมาก เพราะนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์หนึ่งในตัวละครของเรื่องได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน แถมมีเงื่อนงำอีกด้วย งานนี้ถึงแม้จะถ่ายไปบ้างแล้ว แต่ไม่สามารถนำมาร้อยเรียงได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้ต้องหานักแสดงมาแทน ซึ่งก็ได้เป้ยปานวาดมารับบทตัวร้ายแม่จันต่อจากสาวแตงโมโดยในชีวิตจริงก็เป็นเพื่อนสนิทกันมานานมากด้วย จึงยิ่งทำให้ทุกคนเฝ้ารอดูละครเรื่องดังกล่าว และเมื่อละครออนแอร์ก็เป็นไปตามคาดคนดูติดหนึบ แถมแจ้งเกิดคู่จิ้นสายวายคู่ใหม่อย่างหนุ่มฟิล์มธนภัทรและแจมรชตะ โดยตอนจบก็ถือว่าพีคมากๆ เพราะ แฮชแท็ก คุณชายตอนจบติดเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทยอันดับหนึ่ง และเทรนด์ทวิตเตอร์โลกก็พุ่งทะยานสู่อันดับหนึ่งเช่นกัน แถมงานนี้ฟาดเรตติ้ง สองจุดสี่สี่ และ สองจุดเก้าสี่ เป็นการส่งท้ายละครฟอร์มใหญ่ อย่างไรก็ตามในส่วนของตอนจบบางส่วนดูเหมือนแฟนละครเองจะผิดคาดไม่น้อย กับจุดจบของตัวละครตัวร้ายอย่างแม่จันที่รับบทโดยเป้ยปานวาด ซึ่งเจ้าตัวมาแสดงแทนนักแสดงหญิงแตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์ที่เสียชีวิต ซึ่งต่อมาผู้ใช้ทวิตเตอร์มีการระบุว่าเป็นผู้เขียนบทละครหลายเรื่องอาทิสงครามนางงาม เล่ห์ลวง พิษรักรอยอดีต รวมถึงคุณชายที่เพิ่งจบไป ก็ได้มีการทวิตระบุว่าตัวละครอย่างแม่จันนั้นมีการแก้บทในตอนท้ายจริงๆ และที่ทำไปก็เพื่อเป็นการให้เกียรติกับสาวแตงโมนั่นเอง อย่างที่รู้ว่าเกิดเรื่องเศร้าขึ้นกับคุณแตงโม ช่วงนั้นทางทีมเขียนบทก็เขียนบทได้ประมาณหนึ่งแล้ว พอทราบข่าวถึงแม้จะไม่ได้สนิทสนมส่วนตัว แต่การจากไปของคุณแตงโมนั้นกระทบความรู้สึกของคนเขียน จนต้องเปลี่ยนชะตาของแม่จัน ตัวแม่จันนั้นร้ายกว่านี้ มีจุดเทิร์นที่หันกลับมาไม่ได้ และต้องตาย แต่พอเกิดเรื่องขึ้น ทำให้ใจเราหายมาก ยิ่งได้รู้ว่าชีวิตของคุณแตงโมกำลังจะเข้าที่เข้าทาง กำลังจะมีความสุข ก็ยิ่งสะท้อนใจ จึงอยากให้ตัวละครที่เธอมีส่วนร่วมเรื่องสุดท้าย ได้พบโอกาสที่สอง ได้พบกับชีวิตที่มีความสุข จึงได้แม่จันในเวอร์ชั่นที่ร้ายแต่น่ารักอยู่บ้าง ทำชั่วไม่ขึ้น ทำอะไรไม่เคยสำเร็จ ขยันช็อตฟิล และมีจุด turn กลับมาได้ โลกเรามันเศร้ามากพอแล้ว เราอยากให้คุณชายให้ความหวังบ้าง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ